นี่มันเริ่มไลฟ์แล้วนะ
น้องดูไม่ใช่เป็นมาแล้วเหรอ
นี่คนดูหนึ่งคนละ
มาแล้วเหรอเออ มาสิ
วันได้ยินไหมเฮ้ยไม่เปิดไม่เปิดโอเค
โหลเปิดไหม
เออเปิดเสียงมันขึ้นอยู่
เออ มาแล้ว สวัสดีค่ะ check one check
อันนี้ก็แบบเผื่อน้องอยากเปิด
Check one
เพลง
ปาดอยู่พวกนี้ ไม่ทำอะไรกันเลยเนาะ
เออ
เออ ดีค่ะ
นี่ พอเวลาน้องจะเปิดเพลง
คาร่าคาใจเอ้า คุณพี่เหรอ
<laughs>
คาใจดิคาร่ามาแล้วเย่ แหม แหม เย่
เข้าเลยเนาะ
feel เหมือนพวกกับบ้านจ้ะมาเราขอเข้าเมืองก่อนใช่ไหมคุณพี่
เข้าเมืองก่อนเข้าเมืองก่อน
โอ้ยเร็วตอนนี้ผมมีอยู่2 คิว เข้าเมืองน่ะเชื่อน้องเถอะ ใช่ไหม วันนี้เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะ อ๋อคิดว่าขายขนมเลยรีบมาเหรอใจเย็นๆใจเย็นๆของ
นี่เห็นไหมได้หนึ่งคิวเลยนะ
วันนี้เจอกูแน่คาร่าไฮยีน่ามาแล้วจ้าคนสวย เฮ้อรถ มาเลย
ไฟเยอะไปไหม
รถ เลิศตานี้ใครนี่ ยานี้ใครนี่ ปาด ปาด บุย เฮ้อ เลิศ มา เจอกัน สวัสดีจ้า เจอกูแน่ กำลังหิวมาถึงหิวเลย เมื่อวานแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอคุณพี่ หาข้าวให้ดีก่อนเดี๋ยวเป็นลมอีก
อ้าวทำไมน้องไม่ได้แต่งอ่ะเมื่อวานน้องผมทองสวย
เมื่อวานแต่งตัวแล้วทำไมมันเป็นอันนี้อีกแล้ว
เมื่อวานน้องผมทองสวยมากเลยนะ
เออ ไม่นี่ไงนี่เริ่มหิวอีกแล้วเนี่ยมองออก
น้องคุยกับชาวบ้านชาวเมืองก่อน
หวัดดีค่ะ
เวลาน้องจะคุยน้องต้องกดอะไรนะน้องเทสปากก่อน อันไม่ใช่หมายถึงลองพูดซิได้ยินไหม
หวัดดีค่ะ
เออเดี๋ยวถ้าน้องไม่กดมันจะไม่พูดลองพูด
สวัสดีค่ะในนี้มีคนไหมคะ
น้องลองปล่อยดูแล้วถ้าน้องพูดอ่ะ
เอ๊ะเอ ยไม่ได้ยินโอเค
เห็นไหมไม่ขยับโอเค
เอ๊ะในนี้มีคนไหมคะหิวข้าวอีกแล้วทำไม่เป็นเลย
แป๊บนึงนะอันนี้วงไม้
ไม่มีใครเลยทีนี้
เนี่ยอันนี้สีเขียวคือได้ยินแค่นี้สีฟ้าสีแดงคือได้ยินเยอะ
อ๋อกดแซดเหรอคุณพี่
กดครั้งเดียว
หวัดดีค่ะ
ไม่ใช่กดครั้งเดียวสมมติอันนี้สีฟ้า
โอเค
โอเคไป
เอ๊ะในนี้มีตามสั่งเปล่า เดี๋ยว
เอ้าทำไมน้องแต่งตัวบ้านๆอีกแล้วอ่ะ
ไม่ก็เปลี่ยนชุดก่อนคุณพี่อย่าเพิ่งไปนะนี่มันไม่ยอมหรอกนี่กลับไปเปลี่ยนชุดหน่อยทำยังไงคะ
ไปถามคนแถวนี้ไปถามหมอพยาบาลสวยๆไป
ใคร เอ้ย
ไม่ใช่ตัวเอ็น เออ
สวัสดีค่ะ ในนี้มีคนไหมคะเนี่ยอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
น้อง
อะไรวะ
น้องต้องกด
เอ้ยไม่ เอ้ยยากจังเลยวะ
น้องเดิน
ฮัลโหล
ไปหาคนก่อน
ฮัลโหลเดินไปหาใครวะ เดินตัวอีเหรอเดินตัว
เออแล้วน้องก็หมุนมุมกล้องเดินออกไปข้างนอกสิข้างนอกมีคนไหม
ไหนล่ะคุณพี่ข้างนอกอยู่ข้างในไหน
เออไปหาพวกหมอพวกอะไร
นี่ เมื่อวานนี้ เปิดตัววันแรกพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่อะไรนะชื่ออะไรนะบาร์บี้เหรอ ขับรถตำกู เดี๋ยวก่อนแล้วหายแนบเลย
เนี่ยมีคนอยู่แล้วเดี๋ยวพี่สอนคร่าวๆ
นี่
อันนี้ N คือพูดใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้มันเห็นตูดใกล้ไปใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ถ้าสมมติน้องกดตัว V ปุ๊บมันก็จะถอยออก แต่ถ้าน้องอยากเห็นใกล้ๆก็อย่างนี้น้องมุมไหน
เอามุมไหนก็ได้คุณพี่
เออไปเดิน W ไป
สวัสดีค่ะ
เดินไปใกล้ๆเดินไปใกล้เดินไปใกล้ๆ
เอา ทำอะไรกันคะ เพิ่งมาค่ะอ้าวพ่อใหญ่นั้นวิ่งหนีไปแล้ว เธอจ๋า เธอ
ว่าไงคะ
เรา
ตัวเอง
อยากอาบน้ำอ่ะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่เราอยากเปลี่ยนชุดเราต้องทำยังไงอ่ะเมื่อวานนี้เรายังเปลี่ยนชุดไม่เสร็จเลยอ่ะเธอ
เปลี่ยนชุดเหรอ
ใช่จ้า
ร้านเสื้อผ้าน่ะ
ค่ะไปร้านเสื้อผ้ายังไงคะเนี่ย เราชื่อคาร่านะนามสกุลไฮยีน่า
อะไรนะคะ
คาร่าไฮยีน่าไฮยีน่าที่แปลว่าหมาในอะค่ะน้อง
น้องหาคนช่วยชีวิตเอานะ
หมาใน หมาใน
ไหนคุณพี่ไปไหนแล้ว
<laughs> สู้ๆเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เราไปร้านเสื้อผ้ากันไหมจ๊ะน้อง
น้องอย่าเพิ่งบอกพี่แชทด้วยว่าวันนี้มีโดเนทแล้ว
ไป บอกยังไงล่ะ
ก็บอกแกคนดูดิ
วันนี้มี donate แล้ว donate แปลว่าเยี่ยเว้ยไม่ได้ไปบอกเขาทำไมล่ะอะไรคุณพี่
ไม่ใช่พี่จะไปบอก ไม่ต้องไปบอกในเกมบอกพี่แชทเนี่ยบอกพี่แชท
บอกใครได้ คุณพี่
เปิดรถก่อนก็ได้
ใครขอโทษนะคะเมื่อกี้ผิดค่ะผิดพลาดทางเทคนิคค่ะ บอกใครคุณพี่บอกใครไม่อย่าอันพวกนี้ไม่ต้องรู้เลยใช่ไหม
บอกคนที่ดู
พี่คะเดี๋ยวไป
บอกในเกมไม่ต้องบอกไอ้คนที่ดูน้องเนี่ย
ไม่อันนี้ไม่อย่านั้นทิ้งไปแล้ว กูไปเองก็ได้
ตกใจน้องหรือเปล่า
ไปเองก็ได้กูไปเองก็ได้อย่านี้อย่าให้กูเจออีกนะเดี๋ยวค่อยดูนะกูจะเป๊ะตรงนี้
นี่
นี่จ๊ะ
เนี่ยบอกทุกคนว่าถ้าใครมันเห็นหน้าน้องไหมเนี่ย
เออไม่ใครก็ได้
ถ้าใครอยากคุยกับพี่เพชรอ่ะเนี่ยทำโดเนทให้แล้วก็คลิกเข้าไปในนี้
เออ อะไรก็ไม่รู้นั่นแหละมึงเอาตามที่เขาพูดตะกี้นี้นะ
ครับ คุณคาร่า
ค่ะสวัสดีค่ะ ตัวเองสวัสดีนะคะ
อ้าวน้องชื่อคาร่าไฮยีน่าจริงเหรอ
ใช่ชื่อคาร่านามสกุลไฮยีน่า ใครเนี่ยขอไปด้วยได้ไหมคะนี่เขาจะว่าเราเสือกไหมคะ ให้เราขึ้นรถไปเขาเหรอ เหรอกดปุ่มไหนคุณพี่ขึ้นรถเนี่ย
F
กด F เหรอ
ขึ้นรถเลยครับ
ตัว F ตัว
กด
F F ตัวไหน
หา F ไม่เจออ่ะปุ่ม F อยู่ไหนล่ะ
เรียนรู้เรียนรู้
F อยู่ไหน
นี่
อ๋อโอเค ขึ้นไปนี่ รถ ไปแต่งตัวกันค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอลอง test
ขอบคุณนะคะคนสวย
ไม่เป็นไรค่ะ
เราเป็นบ้านนอกเข้ากรุงเราเพิ่งมาวันแรกเรามาตามหาความฝันเราอยากเป็นดาวเราอยากเจิดจรัส ใจเย็นนะคะ ค่ะ อย่าพาพี่รถคว่ำแบบพ่อใหญ่เมื่อวานนี้นะ
ไม่ผ่านแน่นอนค่ะ
โอ้ยน้องเป๊ะ
ลงได้
อยู่กับหมอครับเดี๋ยวชุบได้
มาก แล้วทำยังไงคะ อ๋ออยู่กับหมอเหรอ น้องพี่ลงรถไม่เป็น คุณพี่ลงรถยังไงคะเนี่ย
ตัว F
ลงมาเลยครับกด
ตัว F เหมือนกันเนาะ
F
โอเค <laughs> พี่ไปแล้วนะคะ
น้องเดี๋ยวพี่จะ test ให้พี่แชทก่อนนะว่าเสียงมันขึ้นไหม
ค่ะ เข้าไปเลยใช่ไหมคะเนี่ย ร้านเสื้อผ้า เราไม่มีตังค์สามารถช็อปในนี้ได้เลยไหมคะ
น้อง
ป้าเสื้อผ้าแบรนด์เนมไหมคะเนี่ย
น้องรอฟังเสียงนะว่าเสียงมันขึ้นไหม
ได้เลยฟังเสียงขึ้นไหมคะ ว่าทำไมมาพามาเสื้อผ้าผู้ชายล่ะคะหยาบคายมากอุตายหน้าละมุน
ไอ้น้อง
มาตรงนี้เลย
หุ่นชะนี
น้องน้อง
ครับแล้วก็กด
ขนาดนี้
น้องฟังดูนะว่าขึ้นไหม
E
ตายเสื้อเหมือนคนตัดอ้อยเลยค่ะพามาผิดที่ไหมคะเนี่ย
สู้สู้คาร่าคาใจ
อ๋อสู้สู้คาร่าคาใจค่ะสู้กับตัวเองอยู่นะมีที่อื่นไหมคะที่มันไม่ใช่
ตัวทางนี้ครับทางนี้
อะไรนะคะ
มาแล้วมาแล้วโอเค ลุยลุย
อะไรคะ นี่ช่วยพาไปมุมเสื้อผ้าผู้หญิงได้ไหมคะเห็นร่างใหญ่หน่อยโอ้โหพามาเสื้อผ้าผู้ชาย
ตรง E ตรงนี้ครับ
คนสวยจ๋าไม่ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจชี้มือพอดีว่าอยากได้เสื้อผ้าผู้หญิงเป๊ะๆอะค่ะเราจะไปร้านไหนได้บ้างไหมคะ
อันนี้มีครับมี
อ๋อนี่มีใช่ไหมคะ
กดตัว E ครับเห็นไหม
กดตัว E เหรออ่ะกดตัว E อ๋อเลิศอันนี้แต่งหน้าแต่งตัวแต่งอะไรได้เลยใช่ไหมคะ
เสื้อมันจะอยู่มันจะขึ้นว่าเสื้อด้าน
เออ แป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะคะน้องเออเลิศอ่ะอีนี่ขยายยังไงล่ะคันนี้ เฮ้ย อ่ะคันนี้เล็กไปเลยทำยังไงล่ะอ๋อขยายตรงนี้ปุ่มนี้นะ เลิศอ้าวก็เลยขึ้นจ้าโอเคมาละเจอกูมา สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคนสวย กูก็ต้องมาแต่งตัวใหม่อีกแล้ว ขยายตรงนี้เพิ่มยังไง
เทสบ โด
ฮะ อะไรอะ พอมีให้พูดหน่อยเอากันใหญ่แล้วพูดมากแล้วเริ่มพูดมากแล้วพวกมึงอ่ะอย่านะอย่าขัดใจกูนะแอดมินบล็อกเลยแอดมินคนขึ้นเยอะแล้วบล็อกเลยบล็อกให้หมด เดี๋ยวนะแล้วไม่ไอจอนี้ใหญ่ขึ้นอีกแล้วปะนี่อะทำไงคนทำเป็นไปแล้วด้วย อ๋อใหญ่ขึ้นทำไงดิ กดมั่วเด้อกูกดมั่วเด้อแป๊บนึงนะ เอ้ย ทำยังไงเอ้ยมีใครข้างนอกไหม มีใครอยู่ดูกูบ้างไหมนี่ข้างนอก อย่าปล่อยให้ฉัน เดียวดายเอ้ย ทำยังไงนี่แล้วมันกูจะไออ๋อซ้ายบนนี่เหรอนี่เหรอบนไหนล่ะนี่เหรอ ไหนล่ะนี่เหรอ อีพวกนี้ชอบหลอกกูเห็นกูโง่เอาใหญ่เลยเห็นกูโง่ไหนเอาใหญ่เลย ทำยังไง ปะนี่ แล้วเนาะ แล้วแมนว่าเด้อนาย